รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย
รองเท้าโบวีรุ่นฟรีดอม
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ทรูสเลนคอฟฟี่ด็อกเบิร์นเฟิร์ม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
พบกับปุ๋ยและพี่กิฟเช่นเคยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะตกสะเก็ดแรกในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปหาความรู้กันที่ห้องสมุดจังหวัดชัยนาทค่ะ
โอ้โห ไปไกลขนาดนี้คงสงสัยนะคะว่าทำไม
ค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะ เจอผู้โชคดีของเรานะคะ ที่จะมาแนะนำเรื่องของแปลกวันนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะถึงบ้านเขาเลย สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะจากรายการ เก้า มิลลิเมตรนะคะ
อ๋อน้องเนเน่ของเจวันนี้เดินทางไปหาคุณผู้ชมถึงบ้านค่ะ ที่ตอนนี้ก็ได้มีคุณผู้ชมได้เขียนเรื่องแปลกมาทางรายการของเรา อย่างวันนี้น้องเนเน่ก็บุกไปถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าของแปลกที่คุณผู้ชมทางบ้านจะพาไปเป็นอะไรคะ
สำหรับเรื่องแปลกวันนี้ที่จะพาพวกเราไปดูนี่คือเรื่องอะไรคะ
อ๋อ จะพาไปดูหอสมุด ซึ่งสร้างใหม่ๆ แล้วใช้วัสดุที่มีความแปลกที่ว่าเป็นธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
เชิญครับเชิญ
อันนี้นี่คือไม้ที่บอกว่าคือไม้ลงศพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือว่าศพที่เขาจะเผาได้แต่เขาไม่เผาโลงเขาเผาแต่ศพ และไอ้ส่วนนี้มันยังใช้ประโยชน์ได้ ทางเจ้าของเขาก็นำมาให้ทางวัดเนี่ยปรับปรุงมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ดีแล้วค่ะ ที่ส่งคุณน้องเนเน่ไปแทนเจว่างานนี้ต้องขนลุกขนพองแน่นอนค่ะ
แหมเสียดายจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเนเน่หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ ต้องลาไปด้วยหอสมุดแบบนี้นะคะสำหรับครั้งหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรห้ามพลาดทีเดียวนะคะ
Okay.
จึงบอกเพื่อน
คุณน้องปุ๋ยคะพี่กิฟจะอ่านไปสยองไปไหมคะเนี่ย
โอ้โห ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะพี่กิฟ
ค่ะ
ตกสเก็ตช็อตต่อไปนะคะปุ๋ยจะพาไปดูความน่ารักน่าชังของลูกฮิปโปกันค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีอยู่ที่สวนสัตว์เจียงใหม่จังหวัดเจียงใหม่เจ้าและนี่ตั้งหลังโอรินีเป็นลูกฮิปโปโปเตมัสที่เกิดใหม่เจ้าวันนี้เราจะไปหอเจ้าว่าความน่าของฮิปโปนั่นจะได้จือว่าจะได้ทองเจ้า
วันนี้เราจะไปดูความน่ารักน่ารักของลูกฮิปโปน้อยกันดีกว่าค่ะ ที่เพิ่งลืมตาดูโลกมาได้ประมาณ สอง เดือนก็สร้างความน่ารักให้กับชาวต่างชาติซะแล้ว ไม่เชื่อก็ลองไปดูความน่ารักของเจ้าตัวน้อยนี้กันดีกว่าเจ้าค่ะ
เอ่อแม่ชื่อมาริวันนะคะค่ะอ่าอายเปิ้นชื่อมะตูมป้อเปิ้นชื่อวีรชนนะคะชื่อเล่นชื่อยักษ์ก็เลยฮ้องว่ามะเหมี่ยวอะค่ะมันเมาม้าเหมือนกันมะเหมือนกัน
ดูท่าโอรินีของเราต้องติดอกติดใจลูกฮิปโปน้อยตัวนี้ซะแล้วล่ะค่ะ ดูจากเจ้าหล่อนกระเย้าเสาแหย่จะเกินงามอย่างนี้ตายละโอรินีค่ะ ถ้าเข้าไปใกล้อีกนิดหัวก็คงจะถูกเจ้าพ่อฮิปโปคาบไปกินแน่แหละเจ้าค่ะ
ผู้ชมเจ้าอยากจะมาสัมภาษณ์ความน่าฮักของลูกฮิปโปก็มาได้เลยเจ้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่เจ้าเปิดเปิดทุกวันเลยเจ้า
จึงบอกเพื่อน
เห็นที่อย่างนี้นะคะ หลินปิงต้องชิดซ้ายค่ะ เพราะตอนนี้ลูกฮิปโปตัวนี้ก็รังมาแล้วนะคะน้องปุ๋ยน่ารักน่าชังมากๆค่ะ
ค่ะตกสเก็ตช็อตต่อไปนะคะ จะพาไปดูหนังกลางแปลงกันหน่อยค่ะ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนพี่
ทำไมคะ
เพราะว่าเขาฉายทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ตกสเก็ตมือนี้นิ้งอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เห็นเขาบอกว่าอยู่นี่นะคะ มีการฉายหนังกลางแปลงเดี๋ยวจังใดตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับนิ้งเลยค่ะ ตามมา
ตกดึกยามเย็นมืดค่ำแบบนี้เดียนจะพาท่านผู้ชมไปย้อนวันวันๆดูหนังกลางแปลงกันละเจ้าค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่นี่นะคะ เขาว่ากันว่ามีหนังกลางแปลงให้ได้ชมกันทุกคืนจึงเดียนก็ไม่เคยเห็นที่ไหนที่จะเปิดให้ชมฟรีแบบนี้แปลกจริงๆเลย แล้วทำไมล่ะเจ้าค่ะเดียนเนี่ยงงและสงสัยน้องหนิงคนสวยค่ะ หาคำตอบให้ทีค่ะ
สี่จอครับ
โอ้ตั้งอยู่ภายในนี่เล่น
อ่าสี่จออยู่ภายในนี่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ครับ
เคยเห็นหนังสืออยู่ใส่ปะคะ
บอกเคยครับ
เราพี่ว่ามันแปลกปะคะ
แปลกครับ
มันก็แปลกอยู่ครับ ว่ามีทุกคืนเลย
เคยเห็นอยู่ใส่ปะคะจังสี
ไม่เคยเห็นครับ
ค่ะแม่แต่แม่เห็นมาอยู่นี่ค่ะ เพิ่นใช้หนังนี่มาแตะโดนไปจ้ะ
โดนแล้วจ้ะ
แต่แม่
สามสิบสี่สิบปีแล้วแม่มาอยู่นี่
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีหันผู้ใดอยากเบิ่งหนังฟรีๆแบบประหยัดเงิน มาได้เลยค่ะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะวันนี้นิ้งขอโตไปเบิ่งหนังต่อละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ไปละเด้อ
Okay.
น้องปุ๋ยคะที่พี่กิฟเห็นเนี่ยชัดๆเลยค่ะ เจ้าของหนังกลางแปลงนะคะ รวยเละรวยเห็นเห็นๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ เด็ดเรื่องดังจะมีประเด็นร้อนอะไรนั้นอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ